นี่ฐานศิวลึงค์นะ
เบาๆ เบาๆ เดี๋ยวล้ม
นี่ฐานเขา ฐานที่เขาใช้ทำพิธีแต่ก่อนนะคะ เป็นฐานที่ประกอบพิธีกรรม แต่จริงๆ เขาควรยกไปไว้ข้างในนะ ไม่ควรเอามาไว้ตรงนี้ดอก นี่ฐานนี่ลูก สามฐาน แล้วก็ตรงนั้นด้วย แล้วก็ฐานตัวนี้เก่าด้วยเนี่ย ฐานอันนี้หนึ่ง แล้วก็ฐานตรงโน้นหนึ่ง โปรยตรงไหนก็ได้ ทีละห้าดอก ห้าดอกไป มาดูสระบัวโบราณ มีน้ำไหม ในนี่สระบัวแม่เนี่ยมีอายุเป็น 100 ปีนะนี่ สระบัวตัวนี้นี่ อันนี้แม่เคยเห็นทางเกวียนโบราณเข้าหน้าปราสาทเขาไหมนี่ อยู่ข้างหน้านี่เอง แล้วมันจะเป็นทางเข้าปราสาทเขาเลย มันจะเป็นรั้วนะ รั้วของปราสาทเก่าเลยนะ มาเลย เด็กคนเก่งมาเลยลูก เอาลูกคนเก่งมาเลย มาเลย คนเก่งมา นี่จุดชมวิว นี่เขาเขียนว่าจุดชมวิวตรงนี้นะ หน้าปราสาทนะ
โอ้ย หลานน้อยมาขอพรนะหลวงปู่ ให้หลานน้อยร้องเด้อ
นี่ทางเกวียนข้างหน้าแม่นี่ ที่เขาใช้จริงๆ น่ะ นี่ แล้วลงไปทางนี้
บ่มีรถดอก
จ้า พูดปุนสะเดา
นาน นาน ดู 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 มานี่มา
นี่มาดูทางเกวียนทางนี้มา เด็กดีมา แม่พาอีทอก
นาน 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 ดูดีๆ ดูดีๆ
นี่ อันนี้เป็นถนนเกวียน นี่เป็นถนนเกวียนข้างหน้านี่ ทางที่เขาใช้จริงข้างหน้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างหน้านี้จะเป็น ข้างหน้านี้จะเป็นปราสาท เห็นไหม จะเป็นก้อนอิฐ เขาวางเรียงข้างหน้านะคะ เป็นข้างหน้า แล้วก็เดินมาทางนี้นู่น ข้างนู้นก็เป็นปราสาททางเข้าไปเหมือนกัน แล้วก็ชุมชนจะอยู่ตรงไหนยาย ชุมชนจะอยู่ฝั่งข้างหน้าทางนี้
เบาๆ เบาๆ
ชุมชนโบราณเขานะ ชุมชนโบราณ
มานี่ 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 มานี่
อันนี้จะเป็นเขตนะนี่ เป็นเขตโบราณสถานด้วยนี่
เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านคนอยู่นั่น
เออ
ต้องมาไปนู่นปล่อยไปทางนู่น
ทางนู้นก็ให้เข้าไหมเนาะ กำลังซ่อมอยู่
ยังจะมาส่งอย่าไปยุ่งเลย
บอแต่ถ้าเครื่องจัก
ทางนี้มาทางนี้
รเขาทำงานเขาไม่ให้เข้าไปเด้
เขาขังไว้เลยครับ
อืม
เออหาเบิงเบิงเบิง
<laughs> เก่งเนาะ เก่งมากเลย เก่งมากเลยไม่ร้องด้วยนะ เก่งด้วยนะ
ไปขับเรือยอดเด้อเองเด้อ ไม่เป็นบังคับเรือยอดเด้อ เอออย่ามันเรือ
เดี๋ยวต้องพาไปอีกที่หนึ่งแล้วแหละ ไป เราจะได้เดินทางไปอีกหนึ่งที่ ต้องเลยจากนี้ไป
เบาเบาเบรกเบรกเบรก เบรกเบรก
<laughs> เบรกไม่ทันแล้วไปแล้ว
โอ้เบรกเบรกเบรก มาทางนี้มาทางนี้
<laughs> ก็สิ
นี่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 มานี่
วันหลังรู้แล้วแหละยายเวลาไปเที่ยวปราสาทแบบนี้เอาไอ้เจ้านี้ไปด้วยเพื่อจะวิ่งเล่นสนุกนะ เหมือนเราเปลี่ยนสถานที่เหมือนวันนี้ไปอยู่ยายเหงาพรุ่งนี้ไปอยู่ภูมิโปนอย่างเงี้ยยาย <laughs> วิ่งเล่นไป ถ้าเขาไม่อยู่บ้านต้องพาเขาไปแบบนี้แล้วก็พาเดินเล่นไป
เอ้ยมานี่มานี่กลัวเขาจะมีหมามีอะไร เอ๊ะเอ๊ะลวกลวก ลวกมานี่ลูกมานี่นี่ทางนี้ทางนี้ นี่เร็ว ลวกลวกมานี่มานี่ นี่มัน โอ้กลัวไหมนั่นไอ้ลิ้นมองเลย ลูก ลวกลวกลวก เออนี่ทาง นี่ไปทางนี้นี่นี่นี่กับไอ้ป้านี่ เออเหงื่อแตกเลยหัว แม่แม่แม่ มานี่ เข้าเลย นี่มานี่ครับมานี่มานี่กลัวนะ เอ๊ะเขาเป็นเขาไปเสียนะ